โอเคครับก่อนอื่นเลยก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพอามร์เมอร์เช่นเคยนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยในเรื่องของชุดเกียรติภูมิกันนะครับว่ามีพี่ๆหลายคนนะครับถามกันเข้ามาว่าเจ้าชุดเกียรติภูมิเนี่ยมันดียังไงนะครับแล้วก็การประสานครับคุ้มค่าหรือเปล่าแล้วมันได้มายังไงกันบ้างนะครับหลายคนบอกว่ามันเก็บยากมากๆเลยนะครับต่อให้เป็นเซตฟรีก็ตามเถอะแต่ว่าหายากจัดเนาะ เออแล้วก็ในการจุติตอนนี้นะครับปัจจุบันนี้ผมจุติมาเป็นจุติสี่เนาะตอนนี้ก็มีชุดสามแปดศูนย์เข้ามาแล้วนะครับถ้าเป็นภาพ พี ซี อ่ะผมบอกว่ามันเป็น rare item เลยนะครับสำหรับยุค พี ซี เนาะใครที่เล่นทันนะครับ สมัยเด็กๆเนี่ยคือใครใส่ชุดสามแปดศูนย์นะครับดาบสามแปดศูนย์แม่งโคตรเท่ผมบอกเลยอืมตอนนี้เดี๋ยวใส่สามแปดศูนย์เท่ๆไว้ก่อนนะครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับในชิ้นส่วนของเกียรติภูมินะว่าเขาใช้อะไรกันบ้างเนาะแล้วก็ในส่วนเนี่ยครับเขาใช้ในส่วนของเหรียญเกียรติภูมิเนาะอ่าตรงนี้นะคือเป็นชิ้นส่วนของอ่าวัสดุนะครับของเกียรติภูมิเนาะให้เราเนี่ยเก็บตรงนี้ไปนะฮะ ให้ครบห้าชิ้นเนาะอ่าโดยการเอาเหรียญตรงเนี้ยไปแลกครับ ไอ้เหรียญตรงเนี้ยที่ได้มาครับมันยังสามารถนะครับแลกเป็นธาตุได้ด้วยนะครับเป็นคัมภีร์ธาตุนะครับใครที่ยังมีไม่ครบเนาะก็สามารถมาแลกในแต่ละหน้าได้นะครับตรงนี้นะครับผมจุสี่มาแล้วก็จะมีตั้งแต่อ่าจุหนึ่งจุสองจุสามณปัจจุบันก็จุสี่นะครับอืมเขาก็ให้เราอ่ะสามารถไปแลกนะครับตรงนี้แลกรับฟรีเนาะคนไหนที่ลง สาม วี สาม บ่อยๆเนาะ อ่าตัวนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะไปอ่า ประสานเกียรติภูมิกันนะครับแล้วก็พลังลบเนี่ยมันจะเพิ่มมาแค่ไหนกันเชียวนะครับ ไปก่อนอื่นเราไปรู้จักกับเกียรติภูมิกันก่อนก็เข้ามาในหน้าประสานเนาะเราก็จะเห็นครับว่าเขาจะมีให้ประสานต่างๆนานาเลยนะครับเยอะแยะมากมายเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นเฟนะฮะ อ่าแล้วก็อยู่ล่างๆนะครับสำหรับเจ้าอุปกรณ์เนาะเกียรติภูมินะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ก็สามารถประสานได้หลายนะครับอ่าอุปกรณ์นะครับอ่าอัครทูตอะไรต่างๆเนาะ คือ fill ได้หลายมากนะครับอ่าหลายอย่างมากๆเลยนะครับอ่าการประสานต่างๆเนาะ ส่วนเจ้าดาบตัวเนี้ยคือใช้วัสดุค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับก็ลองคำนวณดูดีๆนะครับว่าเราลง สาม วี สาม ชนะบ่อยหรือเปล่านะครับแต่ถ้าแพ้เนี่ยเราจะไม่ได้วัสดุของดาบมาเนาะแต่ว่าเจ้าเหรียญเนี่ยเราได้แน่นอนนะครับแพ้ได้แปดสิบห้าชนะได้สามร้อยสามสิบอืม แล้วก็ตรงเนี้ยคนไหนที่จะทำเป็นชิ้นแรกเหมือนผมนะครับพยายามดูดีๆนะครับว่า option เนี่ยเขาให้อะไรมากันบ้างนะฮะ แล้วก็ในส่วนหมวกของเกียรติภูมิเนี่ยเขาให้อะไรมาเนาะ ultimate อะไรต่างๆประมาณเนี้ยลองเช็คดูนะครับว่า เราอะต้องการออฟตัวไหนนะครับอืมที่จะเข้ามาใน เอฟ อาร์ เพิ่มเอฟเฟกต์กับตัวละครเรานะครับเพิ่มคุณสมบัติเชิดคุณสมบัติให้กับตัวละครเรานะครับ ลองมาดูตรงนี้ก่อนเนาะว่าเราอยากได้อะไรเนาะ มันแตกต่างกันนะอืม สำหรับเจ้าเสื้อเนาะก็ได้แตกต่างกับเจ้าหมวกไปนะฮะแล้วก็อ่าขาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันดีมากๆเลยนะครับในส่วนของอ่า damage นะครับโบนัส critical นะครับตัวนี้ก็คือแบบมันสำคัญณปัจจุบันและก็อนาคตมากเนาะในส่วนของ critical ครับ อารมณ์เหมือนแหวนนะที่เราซื้อกันนะครับอ่า critical ห้า critical เจ็ด critical แปดถึงรวมถึง critical สิบเปอร์อะไรประมาณเนี้ย คือมันเพิ่มคีย์ให้เราเยอะมากเลยนะอ่าในส่วนของออฟต่างๆเนาะ รวมไปถึงนะครับเท่าที่ผมเปิดให้เพื่อนๆดูเนาะก็จะมีส่วนของ Ultimate นะครับเป็น เอ ที เค โบนัสเนาะเป็น damage โบนัสต่างๆนะครับรวมไปถึงคิอ่า ตรงนี้ก็ดีมากๆเลยนะครับอ่าแล้วก็มีปิดชีพเข้ามาผสมผสานด้วยนะฮะคือเป็นชุดที่ผสมออฟต่างๆนะครับออฟที่มีมาจะไม่ไม่เกี่ยวกับเหนือชั้นเลยเนาะมันจะเป็นออฟที่ดีมากๆเลยนะครับอ่าสำหรับปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะยังสำคัญอยู่ครับอืม แล้วคนไหนที่เก็บได้ห้าชิ้นเนี่ยผมจะบอกว่ามันเก่งมากๆนะครับสำหรับเกียรติภูมิห้าชิ้นแต่ว่า เราจะต้องเก็บเหรียญนะครับให้ได้ สองหมื่นห้าพัน นะครับ เพราะว่ามันใช้ห้าเหรียญเนาะในการอ่าประสานนะครับต่อหนึ่งชิ้นเนาะ ซึ่งใช้เยอะมากๆครับ คนไหนที่อ่าไม่ค่อยลง สาม วี สาม เนาะก็จะไม่ค่อยมีเหรียญมาแลกนะฮะ สาม วี สาม ต้องลงชนะด้วยนะจะได้มาสามร้อยสามสิบจึงจะคุ้มครับไป ตรงนี้ก็สามารถแลกได้นะครับแหมคนไหนที่มีเหรียญครบแล้วเนาะ ก็สามารถแลกได้ตามจำนวนเลยครับที่เรามีเหรียญเนาะตรงนี้ผมมีห้านะเดี๋ยวผมจะลองผสานให้ดูนะครับ เป็นหนึ่งชิ้นเนาะแล้วลองลองมาดูนะครับว่าตอนที่ผมใส่ครับ พลังลบนะครับมันเพิ่มมาแค่ไหนครับคุ้มค่ากับเวลาที่เสียไปหรือเปล่า คุ้มค่ากับอ่าเหรียญที่เราแลกไปหรือเปล่านะครับบางคนบอกว่า แลกคัมภีร์ธาตุไม่คุ้มกว่าหรออะไรประมาณนี้อันนี้ก็คือแลกได้เนาะคนไหนที่อยากได้คัมภีร์ธาตุก็จัดคัมภีร์ธาตุไปครับเพราะว่าธาตุเองนะครับก็เพิ่มพลังลบให้เราเยอะนะตรงนี้สำหรับคนไหนที่ซื้อนะครับก็อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบเก้าแพงจัดเลยนะ แต่ว่าคนไหนที่แลกฟรีมาก็ตกอยู่ สามพัน กว่าเหรียญเนาะก็คือว่าคุ้มนะครับคนไหนที่ลง สาม วี สาม ก็ไม่ต้องเสียเงินนะครับเกือบหกร้อยบาทเนี่ยเอาไปทำอย่างอื่นก็ได้นะครับอะไรประมาณนี้ไปเติมแพ็คอื่นหรือว่าจะไปทำอ่าอย่างอื่นที่เพื่อนๆต้องการก็ได้เนาะอืม อ่ะ ตรงนี้นะครับผมก็แลกมาแล้วนะครับ ห้าเหรียญนะครับผมมีอ่าวัสดุของเกียรติภูมิเนี่ยห้าชิ้นเนาะแล้วก็สามารถประกอบครับอ่าได้หนึ่งชิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นหมวกขาแขนเสื้อนะครับต่างๆเนาะให้ผมเลือกเอานะครับได้หนึ่งชิ้นนะ อันนี้คือไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับเพื่อนๆอยากได้ออฟตัวไหนนะสามารถเลือกได้เลยเนาะแต่ส่วนตัวผมอะผมอยากได้ในส่วนของ Critical มานะครับอืม แล้วก็ในส่วนของเกียรติภูมิเนี่ยเขาบอกนะครับว่าถ้าฟิลสองชิ้นสามชิ้นสี่ชิ้นได้อะไรบ้างลองดูตามนี้เลยเนาะ รวมไปถึงนะครับถ้าเก็บได้ครบห้าชิ้นเนี่ยเราอ่าจะมีความสามารถเนาะเจาะ skill ได้ด้วยนะครับอ่า skill เราเนี่ยจะเป็นการเจาะเกราะและตีเจาะเกราะของศัตรูได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่า skill เราจะมีความสามารถเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับสามารถตีเจาะเกราะอ่าทะลุเกราะของคู่ต่อสู้ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวของ Knight เองครับถ้ามันได้เนี่ยมันเก่งมากๆเลยนะเพราะว่า Knight มันตีกระชากเลือดถูกไหม ขณะที่ เอส ดี ยังไม่หมดครับแล้วมันสามารถที่จะตีทะลุ เอส ดี ได้ครับเลือดลดหมดก่อน เอส ดี ก็มีเนาะอ่ะ ตรงนี้ผมประสานมาเสร็จแล้วอ่ะสำหรับขาเนาะ เดี๋ยวลองไปดูตอนที่ผมใส่กันนะครับว่าพลังเท่าไหร่เนาะอ่ะขออนุญาตใส่ก่อนเลยนะฮะอ่ะ อ่ะเรามาดูกันนะครับว่าตัวหนังสือสีเขียวเนี่ยมันจะเพิ่มมามากน้อยแค่ไหนนะครับอ่ะลองดูปัจจุบันนะพลังลบมีแค่นี้เนาะ อ่าหรือว่าไม่ต้องดูพลังลบก็ได้นะครับดูตัวหนังสือสีเขียวที่มันขึ้นมาโชว์ตรงนี้เนาะอ่าประมาณ เจ็ดหมื่น นะฮะตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีเนาะสำหรับเจ้าอ่า เกียรติภูมินะฮะอ่านี่หนึ่งชิ้นเนาะ ถามว่าพลังลบเยอะเท่าธาตุไหมต้องบอกว่าไม่เท่าครับแต่ว่าในส่วนของอ่าเอฟเฟกต์นะครับถือว่าดีเลยนะครับการตีทะลุเกราะนะฮะ อันนี้ก็ลองมาดูธาตุนะหนึ่งชิ้นถอดออกมาครับแล้วลองดูตอนผมใส่นะธาตุได้เยอะกว่าจริงครับอ่า อ่าห้าแสนเลยนะผู้ชมเยอะจัดนะสองก้อนนี่ผมมีเป็นล้านเลยนะ <laughs> คือใส่สองลูกเนี่ยเราสามารถเพิ่มพลังรบได้เป็นล้านเลยเว้ยเออ อ่าลองดูนะ อ่าเห็นไหมห้าแสนสามถ้าผมมีสองก้อนเนี่ยธาตุม่วงเนี่ยเออเพิ่มเป็นล้านเลยนะ ก็ต้องบอกครับว่าถ้าใครอยากได้พลังรบเยอะๆก็ลองทำธาตุก่อนได้เนาะแต่ว่าเจ้าเกียรติภูมิเนี่ยผมก็มองว่ามันก็เป็นเซตอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่ได้มาฟรีนะครับอ่าและก็สำคัญนะครับเมื่อเก็บครบห้าชิ้นนั่นเองเนาะอ่าแล้วก็ชุดผมเองเนี่ยลองมาดูนะเซตของผมต่างๆเนาะผมก็ขาดเสื้อเนาะก็อ่าส่วนเทวทูตเนี่ยครบนะฮะอ่า ชุดต่างๆเองผมก็อาจจะยังไม่ครบเนาะอันนี้ก็เกียรติภูมินะครับที่เราไปอ่าประสานมาเนาะก็มีขาเนาะ แล้วก็ไวเบผมเองก็ยังไม่ครบนะครับขาดสองชิ้นเนาะอ่า เจ้าเซตต่างๆครับถ้าเราเก็บครบทุกชิ้นอะมันจะทำเอฟเฟกต์พิเศษนะครับเชิดคุณสมบัติพิเศษของชุดนั้นๆนะครับอ่ามาช่วยให้เราได้เก่งขึ้นเนาะอะไรประมาณนั้นอ่าต้องบอกว่าสายฟรีเนี่ยควรทำเลยนะครับเพราะว่ามันได้มาฟรีนะครับอย่าลืมด้วยนะครับอ่าอยากเก่งนะครับก็ต้องมีชุดเซตต่างๆเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็มีทริกเล็กๆน้อยๆมาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยสวัสดีครับ